สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ มาเพจมาม่าแต่งหน้า ครูลิลลี่ใช้วิธีพากย์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเสียงเพลงมันจะกลบ การพูดของครูนะ ตอนนี้เรารองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลัง shading ค่ะ
อยากอยู่เงียบเงียบเพียงเราสอง
shading ของครูลิลลี่ไม่ได้มากนะคะ เพียงแต่ว่าให้มันเกิด
สับสน
เขาเรียกอะไรมิติขึ้นมานิดนึง
สองเรา
ไม่งั้นหน้ามันก็จะอ้วนๆกลมๆอะค่ะ ตามทรงหน้าของครูเนาะ
นานวันคงเก่า บางครั้งอาจเป็นเพราะเรา ห่างเหินกันนาน
ไม่ได้ยากเลยนะคะ
ไป
ดูมันง่ายๆเลย แล้วมันก็ง่ายจริงๆ ทำบ่อยๆแล้วมันง่ายจริงๆค่ะ
สะสมอารมณ์หุนหัน นับวัน
ใช้มือช่วยนะคะ
ทุกใจ
แล้วก็แต่ง ปาดไปที่ตา แล้วก็มาลงแก้มอีกที อันนี้คือ shading นะคะ shading เราจะสีค่อนข้างธรรมดา อันนี้ ใส่หน้าผากนิดนึงนะคะ ไม่ต้องอายใครนะคะ หน้าผากสวยค่ะ ตอนเป็นสาวนี้ทรงเสน่ห์มากค่ะ หน้าผากแบบนี้รับรอง คุณลิลลี่สูงวัยแล้วคุณลิลลี่ก็ไม่ worry กับ หน้าผากแล้วนะคะ
มากุมมือเว้ามาจับเขาคุยเพื่อเคลียร์
คุณลิลลี่พูดไปว่าหน้าผากคุณลิลลี่ทรงเสน่ห์นะคะ
ในตา ปัดฝุ่น
ก็เริ่มเขียนคิ้วแล้วค่ะ เราก็เขียนกรอบเนาะ เขียนแบบสไตล์แบบคล่องตัวแล้วเนาะ ดูแล้วกันหาวิธีคือทำกรอบเป็นโครงบนโครงล่างนะ แล้วปาดหางคิ้วนะคะ แล้วครูก็โถมมันด้วยเนื้อดินสอนะคะ
จะรอวันนั้น
เห็นไหมฮะ ก็ด้วยความชำนาญนะคะ ทำนานๆแล้วก็จะคล่องตัวขอให้ลงมือทำนะคะ ถ้านานๆทำอ่ะคุณลิลลี่ดูออกแล้วว่าเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นเนาะ หรือแต่งหน้าไม่คล่องเนาะ คือทำนานๆเราก็จะรู้ว่าเริ่ม การไม่เป็นเป็นยังไง เป็นแล้วเก่งแล้วเป็นยังไง งานมันจะ บอกอะค่ะ ครูเหมือนกันนานๆครูมาแต่งหน้าเต็มที่ครูก็ชอบพิกลพิกลนะคะ มันเป็นแบบนี้จริงๆอะการทำงานเนี่ย ต้องอาศัยความชำนาญประสบการณ์ทำทุกวันนะคะ
บ่อยากโทรหา เพราะว่าสบตา
ไม่ต้องห่วงนะคิ้วอีกข้างหนึ่งค่อนข้างดูเหมือนกระดกแต่จริงๆมัน เดี๋ยวคุณลิลลี่ก็จะปาดแต่งด้วย รองพื้นเพื่อให้คมค่ะ อันนี้ใช้ ด้านขนแปรงขัด
ตรวจ
ปัดมันให้ดูลงตัวนะคะ
ปัดฝุ่นสัญญาหัวใจ อยากอยู่ใกล้ๆอุ่นไอสองเรา
ตอนนี้กำลังจะ ใช้รองพื้น
สุดเหงา
แต่งค่ะ ขอบนอกให้ขนคิ้วเด้งออกมานะคะ ดูแบบ ขนคือแบบเขียนแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเทคนิคของช่าง แต่งหน้าทุกคนเลยค่ะ
ห่างไกล แล้วให้หัวใจ
แต่ถ้าจะไม่ต้องการให้เด่นมากเราก็ต้องเขียนให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่ ครั้งแรกนะคะ แต่นี่คุณลี่ ใช้วิธีของเอา รองพื้นมาเขียนอีกทีหน้า เวลาเราถ่ายรูปหน้ามันจะเด้งมาก แล้วก็ดูมีมิติค่ะ เห็นไหมคะ ครูแต่งให้สองข้าง เท่ากันแล้วนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงเวลาแต่งหน้านะที่ครูทำเร็วเพราะครูเร่งแล้วครูก็คล่องแล้วด้วยนี่ใช้บัตรออน เกลี่ยให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่แป้งขอบคิ้ว อย่างนั้นก็ไม่สวยงาม
ดีกว่าก็แค่มา
แล้วครูก็เอาตัวรองพื้นมาถมตาอีกทีนะคะ เพื่อความ มิติของตาจะได้เวลาเรา เขียนตามันจะเป๊ะเลย ลองดูต่อไปค่ะ
รู้เพียงว่า
ปัจจออนนะคะ แตะแตะแตะสีนะคะ แล้วก็
ในทุกอย่าง
เพิ่มดั้งนะคะ
เรียกน้องว่าแฟนทุกครั้ง
เอาสีขาวหรือสี ออฟไวท์มานะคะ อันนี้ก็ ถมตาแล้วค่ะ ตรงกลางใช้ สี ขาวสุดนะคะ ครูใช้ บัตรออนเพิ่มความสว่างแต่ละจุดของหน้านะคะ หน้าผาก จมูก แล้วก็ คางตรงกลางนะคะ แล้วก็มาแต่งใต้ตาล่างค่ะ ให้มันพุ่งออกมานะคะ
เป็นห่วงเป็นใย
แต่งบ่อยๆก็จะเข้าใจงานแล้วก็ เพิ่มลูกเล่นไปเองค่ะ
มาก่อนได้นะ คนมาสา ได้ใจความรักก็เธอทูลให้ หัวใจก็สุดบูชา โอ้อ่อนคำหวานกับเขา แต่กับเราแค่ถามดังดา รับเกียรติแต่เสียน้ำตาบ่เลิกราแต่โดนเลิ
อันนี้การเขียนตาเป็นเทคนิคที่ครูลิลลี่ จับมานะคะ คือ โค้งตา ของอายไลเนอร์ก่อนจะถึงปลายตานะคะ มันจะดูคิ้ว ดูอายไลเนอร์ดูปลายตาไม่ตก ดูปลายตายกนะคะ ทำให้ดูอ่อนวัยดูนะคะ และอันนี้กำลังใช้รองพื้น แต่งตัวอายไลเนอร์ให้มันเท่ากัน ตอนนี้กำลังจะใช้ อายแชโดว์แล้วนะคะ เราใช้สีอ่อนลงกลางตาก่อนเลย ดูตามแบบไปเลยค่ะ คุณลิลลี่ก็จะแต่งอย่างเงี้ย
มาก่อนได้นะคนมาช้าได้ใจ ความรักก็เธอทูลให้
ใช้นิ้วเกลี่ยนิดเดียวได้ค่ะ
หัวใจก็สุดบูชา โอ้อ่อนคำหวานกับเขาแต่กับเราแค่ถามดังดา
สีเข้มมาตรงหัวตานิดหน่อยนะ
รับเกียรติแต่เสียน้ำตา
ปัดนิดหน่อยนะก็ดูดีแล้ว
บ่เลิกราแต่โดนเลิกรัก ทำตามหน้าที่กับเรา กับเขาทำตามหัวใจ อยู่แบบยื้อยื้อกันไป ต่างอะไรกับการ
ตอนนี้กำลัง
อกหัก
เอา อายแชโดว์มา
ร้องไห้ไม่รู้กี่หน
สีเข้มมากรีดตาล่างนะคะ เอาพู่กัน
มีแฟนเป็นคนหมดรัก
บางๆเนี่ยค่ะ นะเขียนจากขอบ
เจ็บนานกว่าการ
ปลายตาล่างลงมาตรงกลางนะ
เสียมากกว่าเสียน้ำตา
ตามันก็จะคัดออกมา เอาสีอ่อนเขียนหัวตานะคะ ปาดมาเจอกันตรงกลาง หน้ามันก็จะ ดูมีเสน่ห์ดูโดดเด่นขึ้นนะคะ ลองทำดูค่ะ ครูลิลลี่ก็ทดสอบทดลองนะคะ ใส่อันนี้แล้วค่ะ ปัดขนตานะคะ
โอ้อยู่ ว่าอายนั้นมีหลายใจ อดีตอายมีมากมาย
เติมด้วยอายไลเนอร์อีกทีนะคะเพื่อ
ผ่านกายมาเพิ่มจำนวน
ให้ตาคมอะค่ะ
มาเป็นกับแก มยามผู้ชายเหงาเพราะเว้า
ดูแล้วไม่ยากนะคะ
กันมวน ช้ำเจ็บบ่อาจคร่ำครวญก็เพราะเรานั้นง่ายเกินไป
ลองทำดูค่ะ
บ่ได้ ตั้งใจให้อายรู้ตน ตกกระไดพลอยจนซ้ำยังโดนเหยียบย่ำหัวใจ เสียงอายห้องด่าเธอจะมาเรียกร้องอะไร มันตอกลิ้มกลางดวงใจหมดเยื่อใยแล้วอา
ทา
ยบอกแค่
บัตชออนแล้ว
รู้ตัวว่า
เกลี่ยตรงนิ้วนิดนึงค่ะ ตรง
ที่คิดไปมีใจ
มือนิดนึง นะคะ มันจะได้ไม่เป็นปื้น
ให้ ที่อายตอบแทนหัวใจ
เนี่ยเทคนิคไม่มีอะไรมากเลย
ด้วยการทำลายช่างสาใจแท้
ง่ายๆนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ
ผู้หญิงใส่ซื่อผ่านมือแล้วใจอายบ่แค่
คุณลิลลี่ก็ คลิปนี้ไม่ได้ทาปากนะคะ คิดว่าทาปากเราเห็นบ่อยๆแล้ว
คิดว่าจะเป็นรักแท้
เราขอจบเท่านี้นะคะ
กลับเป็นแค่ของกินในครัว รู้อยู่ ว่าน้องบ่แม่นตัวจริงอยากบอกว่าหัวใจหญิงบ่ฮักไปจริง